นะครับวันนี้เราอยู่กับ Ford Ranger นี่ฮะ กิ๊ปเนี่ย มันชอบบางทีมันบังเอิญหลุดนะครับ แล้วมันก็จะดึงออกมาไม่ได้เวลาปิดก็ปิดไม่ได้นะครับเพราะว่ากิ๊ปมันแน่นมาก นะครับวิธีเอาออก ก็เราต้องมีค้อน งอน นะครับ ใส่เข้าไป ใส่ให้ลึกๆนะครับ ไม่งั้นหัวจะขาดนะ แล้วก็ตกออกมา ครับใส่ไปลึกๆนะครับเนี่ยให้หนีบตรงคอ ตัวหนึ่งแล้ว ตัวที่สอง ตัวนี้อยู่ในหลืบเลย ใส่เข้าไปลึกๆ ใส่เข้าไปลึกๆครับ จับคอมันกดเข้าไป ประมาณนี้ จับคอมันกดเข้าไปประมาณนี้ครับ แล้ว งัดขึ้นมา ยังอยู่ดีสมบูรณ์ นะครับ แล้วเราก็ใส่กลับไป ที่ที่มันควรจะอยู่ ก็ ตรงนี้ก็จะโก่งหน่อยนึงเคลียร์ ยังดัดได้อยู่ครับถ้า พลาสติกมันยัง คืนรูปอยู่นะ โอเค ตอนนี้ก็ใส่กลับไป ทับ มันจะมีตัวอื่นหลุดอีกหรือเปล่านะ ไม่มีแล้ว เสร็จไปแล้วหนึ่งตัว มาดูนี้ นี่ก็ใส่ กลับเข้าไป โอเคเรียบร้อยครับ